สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัตสายกินอีกคือเก่าพี่น้องเอาไปใส่จ้ะจะกลับกันบ่มื้อนี้ก็คือพี่น้องเข้ามากับพัว
สบายดีพี่น้อง
เราตัวก็มามาสด จะสิไปใส่ จะสิไปใส่นี่
สิพา กันข้ามแดนเนาะเบิ่ง
ขับเรียนขับไปใส่เขียนน้ำน้ำดงเลย
ไทยเนาะ สิพาเมกับ
นี่แม่แม่
สบายดี
เย้
พาเมกับน้องรัตนี่ข้ามไปตลาดไทยลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มือนี้ ลองเบิ่ง
แต่ว่าก่อนสิข้ามมันก็มี อิหยังเอกสารอิหยังหลายอย่างเติบเนาะพี่น้องเนาะ
มีเอกสารผ่านแลนหนังสือผ่านแลน
ตอนนี้เรามาเรียนเอกสารอยู่เนาะสิมาถ่ายรูปติดบัตรถ่ายอิหยัง
นี่
หลายอย่างเติบอะไรพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะเราก็ยังบ่เคยได้ไปจักเทื่อเนาะ
อือฮึ แม
เราก็เล่ยสิมาเฮ็ด ถาม หมู่แนะนำมานะเนาะ ถามหมู่เนาะหมู่ว่ามันต้องถ่ายรูปก่อนเนาะถ่ายรูปไปเนาะ
เพื่อว่าเป็นการยืนยัน
อืม
ตัวตนของเราเอ้ย
ยืนยัน
<laughs> ว่าผิด
อย่างยัน
ยัง
ยัน
ยังยันไม่ยัง
ยืนยัน
ยืนยัน
นี่เนาะตอนนี้เราก็มา
ยังยืนเออยังยืน
มาฮอดอัน แถวปากเซนี่แหละเนาะสิมาถ่ายเอาหูก่อนเนาะเอาหูไปติดบัตรเนาะ
แม่
แล้วก็มี สำมะโนครัวนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือไปนำมานะ
อืม
สำมะโนครัวหรือว่าใบยั่งยืนที่อยู่หยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพื่อไปยั่งยืนเนาะเพื่อข้ามไปตลาดเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเป็นวันอาทิตย์เนาะ
ไป อือฮึ
วันอาทิตย์นี้
สิไปเบิ่งซื่อๆหรอกว่าได้ซื้อหรอกพี่น้อง
ทางไทยเขาจะมีตลาดเนาะตลาดถนนคนเดินเนาะพี่น้องเนาะตลาดอัน ปกติก็มีอยู่แหละตลาดอัน ภาคเบื้องนั้นเนาะติดอ่าชายแดนช่องเม็กเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันจะพิเศษเนาะ
แม่แต่ว่า มันสิพิเศษแบบตลาดนัดคันหวานเฮาเอิ้นหั้นนะตลาดนัด
เป็นตลาด
ไปจังซั่น ตลาด
เออถนนถนนคนเดินเพิ่มขึ้นอีกเนาะพี่เนาะคนอาจจะหลายหรือว่าคักหั้นนะตามหมู่ว่าเนาะเราก็เลยสิได้พากันลองไปเบิ่งเนาะ
ลง
ตอนนี้สิลงไปหาถ่ายรูปก่อนพี่น้องไป
ไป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  ตื่นเต้นพี่น้อง เอา ลงอยู่นี่เด้อ
หึ เอ้า บ่ลง
ว่าจะไปจอดเบิ่งด้วย
บ่ลงอยู่นี่สิไปลงอยู่ไส
เธอมากับพ่อ
ไป
เอานี่ใส่อันนั้นอันนั้นบ่ได้เอาไปนำบ่ ไปถ่ายแต่หูซื่อๆบ่ อ้าวแมสออกก่อนพี่น้อง อีแมวไปถ่ายไว้เด้อเถื่อว่าอันนั้นบ่ผ่าน บ่ ไปพี่น้อง นี่ฮักกะสิมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะ คือบ่ถ่ายอยู่หั่น ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเราไปเลือกเบิ่งเนาะ บ่ได้ข้ามจักเทื่อแล้ว เออ ถ่ายงามๆเลย
ไปละไปละเอาไปจีละ
ถ่ายมาหาหน่อย
บอกให้ ที่จะได้ให้เขา แล้วมันจะเก็บแบบ
แล้วเอาออกมา อ่ะบันทึกก่อนบันทึกไหนบ้าง
เอาครึ่งโลก็ได้ดิ
เนี่ยมันจะ
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเรียบร้อยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเสียให้เบิ่ง กล่องกล่องเขาดีดีพี่น้องเขาเจ็บตา
ในกล่องใหม่วะ
โอ้ย ให้ดีใจ
ในกล่องใหม่
ฮะ บอกกล่องไอซี
เขา หืม
ยืมกล่องไอซี นี่พี่น้อง รอบ่พี่ใจได้เบิ่งไกลๆรอบ่นี่ อันนี้ใครเอ่ย
มันเรา
คำแสงหวาน
กล่องเขางามลายกว่า
คำแสงหวานให้
พวกใบนี่ถืออยู่สิบพัน ถืออยู่สิบสิบห้าบาท สิบห้าบาท พวกใบสิบห้าบาท อันนี้ของน้องรัดนี่ ความมาร้อนคิดว่าพี่พี่น้อง ขาวจ้วเลย เนี่ย
อ่า
จะเทียบเบิ้งซองอันนี่ ขาวกับแรง อ่าพี่น้องกล่องเขาจะมันดีดีแล้ว
น้ำยัง
เป๊ปซี่
น้ำเปล่า เออจังสิก็อุตส่าห์ว่าน้ำเปล่าเลย
เนี่ย ปาดกว่ามากล่องเขางามเนาะ เสียดายแต่ว่าห้างบ่งาม
เป็นการขนาดนั้น
เขาก็ให้เบอร์เบอร์ติดต่อไว้เนาะ อืมเบิดอยู่สองคนนี่เบิดอยู่คนละสิบห้าบาท คันเอาคนละ คันเอาผู้ละโลนึงนี่ก็ถืออยู่ผู้ละสามสิบบาทพี่น้อง เอ้ยเอาพูละโลหนึ่งหันถึกอยู่ ยี่ ยี่สิบกว่า บ่ ยี่ยี่สิบนี่ก็แปดพันแล้วเนาะ ถึกเอออันนี้หันถึกพูละ สิบห้าพันกีบถึกอยู่ละเศร้ากว่าบาทเศร้าห้าบาท เออ การเอาพูละ โลหนึ่งหันถึกพูละ สี่สิบบาทนี่ละมั้ง สี่สี่สิบหกคูณเก้าอีกน่าจะถือพูละ สามสิบแปดบาท
โอ้
โอ
พี่ให้ม่แล้วเนาะ
เพื่อน <coughs> เพื่อน
เหยียบบ่ได้สิเนาะ
เพื่อนไหมเพื่อนไหม
เหยียบเปลือก
เพื่อนไหมพี่น้องเพื่อนไหม
เลื่อนมา
เพื่อนไหม ที่ไหนล่ะ อ้าโหยสิขี้เหยียบเพื่อนเราเลย
จะรำกันไปปะ
อ่ะ
จอดใช่ปะ
อืมจอดนี่ละ นี
ตรงไห่น
ก็สิหอกระตุกมั้งนี่
ห่อข้าวต้ม บ่
มื้อนี้ก็คือ สิไปนำกันประมาณสี่ห้าคนเนาะ
แม่นไปแต่สาวๆ
มี เอ่ยตาดำนำแล้วก็ สายเวลนำเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ไปแต่สาวๆจะเป็นสาวไปดิ
<coughs> เออนำกันนั่นแหละ
<laughs> อ่ะลองมึงจากหลัง
หึ
อ่ะลองมึงจากหลังแนะนำซื้ออ่ะแนะนำซื้อ
แล้วช่าง เอาคำแซงไฟสิบ่ฮู้
แต่ก็ว่าสวัสดีค่ะเนี่ย
บ่นะ
เอา <laughs> โมไปตรงภาษาเนาะ นี่
เดี๋ยวพุ่นแหละไปพบพ้อกันอยู่
แท็กเบิ่ง
สองเมกเนาะพี่น้องเนาะ
อีพีนะพี่น้องอีพีนะ แกคลิปนี้เฮาเฮาสิมาแจ้งซื้อเนาะว่าเฮาอะไรไปถ่ายรูปสิ มาไทยพี่น้อง
สิเมื่อไทยใช้คำว่าเมื่อไทย
เอา เอาก็มาไทยสิว่าเนี่ยไหน ไปไทยบ่ ไปไทยเนี่ยนี่เนี่ย
ไปตลาดซื่อๆ
ไปตลาด เอาเนาะได้เหยียบดินแลนด์ไทยครั้งแรกเนาะกะตื่นเต้นอุ้ย เห็นเรียกว่าถึกเลยพี่น้อง อืม
เมืองไทยเห็นแต่แต่อีสองไม่
คลิปนี้ก็สิได้ด่าพี่น้องไปแล้วเนาะ จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พบกันอีพีหน้าบ๊ายบาย
แป๊บหนึ่งค่ะน้องแววแป๊บหนึ่ง
น้องแมวท่านมาเอ
โดยโดยโดย
อ
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเบิร์ดทุกคน
จอดอยู่นี่ก็ได้แต่ว่า
ได้
เออ
รถเข้าบ่มาบ่
ย่านแต่มันสีแดด
เออ พี่จอดไม่ใช่เถอะ
เอาอีเมลไปนั่มบ่
ไปน้ำ
ไปนะ
<laughs> บ่ได้อยู่เฮ็ด
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายเลย
ไปพี่น้องไปเจอกันอีพีต่อไปเนาะ ว่าสิเป็นจะไดเนาะ
ไป เสียอีเมลไปขาย